หรือแม้กระทั่งอิหร่านที่เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นประเด็นเรื่องของการโครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ถึงแม้ว่าอิหร่านจะบอกว่ามีโครงการนิวเคลียร์เพื่อการสันติการผลิตโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นนะแต่หลายๆชาตินั้นนะก็ไม่เชื่อว่าอิหร่านนั้นนะจะทำแค่เพียงเพื่อโครงการเพื่อสันติแต่อาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ อิหร่านก็เป็นหนึ่งชาติที่มีเงื่อนไขคล้ายๆกับเกาหลีเหนือก็คือความพยายามในการพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ ที่เป็นผลมาจากการสร้างความได้เปรียบรวมถึงการป้องปรามจากคู่ขัดแย้งในตะวันออกกลางอย่างซาอุดีอาระเบียหรือว่าอิสราเอลที่เราเห็นความขัดแย้งได้ในปัจจุบันเนี่ย และวันนี้ก็ได้เป็นประจักษ์เห็นแล้วว่าการพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์นั้นนะแน่นอนว่ามันจะสร้างข้อได้เปรียบแต่แน่นอนว่ามันก็จะเรียกตีนด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าตะวันออกกลางมันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งผมพูดในคลิปก่อนๆว่าภูมิภาคเนี่ยมันมีความสำคัญและมหาอำนาจก็กระโจนเข้ามาเล่นในเกมภูมิภาคนี้เสมอมา